พ่อเฮ็ดอันนี้แล้วก็ข้อยนั่นนี่เด้อ
อืม
<laughs> ถ่ายปกก่อนถ่ายปกก่อน
ขาย
ทายกันทาย
ฮัลโหล สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล คือเก่าคือเดิมจ้า เพิ่มเติมคือมื้อนี้มาครบทีมจ้า
ครับ สวัสดีทักทายวันหยุดของพี่น้องหลายๆคนครับมื้อนี้ <laughs> วันหยุดครับ มาพร้อมหน้าพร้อมตา มื้อนี้เฮามาสี่คนครับ มากินหยังครับมื้อนี้สี่คนเฮา
กินปลาหมึก
หืมตำหนวดปลาหมึก
หนวด
เออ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 
หนวดปลาหมึกกระดองครับ
แหละ
หนวดบ่น้อยบ่ใหญ่เด้อครับ เบิ่งให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับยก <laughs> หนวดพอดีคำคำละโตโตละคำครับมื้อนี้ตำใส่ทางข้าวปุ้นครับเด็กเส้น
เฮ้ยปุ่น
เพราะว่า
ก็ยังไง
บ่ได้กินมาแต่หึงเลยเนาะอ๋ออันนี้เป็นหมูกระจกครับ อันหมูแม่นเฮาทอดเองครับตัวนี้ อันช่วงนี้หมูก็
ความเยอะแหละ
หมูก็ขาดตลาดแน่ครับ อันทอดหมูทอดแคบหมูเนาะเอาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ลงมือเลยได้
ลงมือเลย
มีหน่อไม้ไล่ครับนี่ <laughs> หน่อไม้ไล่หน่อพอดีงามครับ หลายหน่อ
คือบอกกิน
แซ่บๆบานๆครับอ่ะ
กินกินนี่ต้อง
น้องกัน
หน่อไม้ไหลมันสิไหลเราบ่พ่อดำ
เอา
กินโดด
เอา เอาเอานวลหนึ่งครับ
กินโดด
เอา
เอาเลย
เอาแล้ว <laughs> บ่กิน มา
หืมอืมอืม
อืออืม
อืม
ไม่พอดีแล้ว
มันพอดีเลยพี่น้อง
อืม
หืมครับพามาปะ
อืม
อัดปาก
อืม
ยำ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 
แซ่
อิหยัง
ยำ
บจวดครับมื้อนี้
น้องกัน
เฮ้ย
เอื้อบ่ได้เห็นพี่
อืม
ยำยำ
น้องหลายมื้อแล้ว
น้องวุ้นบ่ได้มาน้ำ
แต่
ย
ลายมือบ่
แต่ว่าก็ตอบแชตจ้ะ
ำ
ตอบพี่น้อง
อืมหอมครับ ดมหน่อไม้ไล่
ชุนไป
อืม
พาเที่ยวทะเลลงทะเลครับมื้อนี้
เอาเหรอข้ากินปลาหมึกทะเลแน่
ลงทะเลแต่ว่าโดดสระ
อืมบ่เผ็ดครับพอดี
โดนซักเรากินรส
เอาคือว่าขอกิน
อืม
อืมพอดีคำ
เอาเลยพ่อดำ
อืม
สองอันเลย
อืมอืม
มื้อนี้มีแต่อันขายดีดี
อืม
มันนี่มีสองอันเลยครับปลาเนี่ย
ครับ อืมเอาแม่ปลาหมึกคนจอย
พันกระปุนนะ
หือ
ปลาหมึก
อยากพันกระปุนมีขมูกับเอียงไง
เบิดปลาหมึกจักตัวแล้วครับ เอาเรื่องห้องกินมันใหญ่ท่านน้องวุ้นน้องวุ้นใหญ่ปลา
น้องวุ้น
อันนี้ลองครับ
อันนี้วาย
อืม
ห้ามเอากระปุ่นมา
อืม เส้นยาวครับ
คนใหญ่อาไปเอาพริกใบจองพริก
เอาโลดพริกก็ได้
บ่มันบ่แซ่บ
เอา แซ่บ
แซ่บ
หมายความว่าบ่แซ่บ
อื้อหือ
อืม
รำถ้ากินพริกเด้อ
อืม
มีแต่พริก
อืม
ไป
พอดีแซ่บ
นำ
มันกรอบ
ปลาหมึกกรอบแห้งเนาะ
กรอบแรงจ้ะ แต่
แม่นกเป็นผู้ตำพ่อดำมากินคือเก่าครับ
ถึงหนูน้องวายสิกิน แต่หนูน้องวายก็ยังล้าง
พอดีคำ คำใหญ่ๆ
กรอบ
หูข้าวปุ้นนะครับคนจอย ยังบ่หูบเลย
แม่น เอื้อว่ายังบ่รู้เลย
ตำใส่มะขะตอน้อยครับ มะกะถินบ้านเฮา
สะตอคือหยัง
สตอบ่แหล
สตรอเบอรี่
เฮ้ย โน่โน่
แซ่บบ่สตรอเบอรี่
โน่นเป็นคนที่บ่มักข้อยกินสตรอเบอรี่ว่ะ
แซ่บบ่
ครับ
สตรอเบอรี่แซ่บ
อืม
กรอบเนาะหมูกระจก
อืมครับ
แซ่บส่ำใด
เจ็บทำ
ปลาหมึกบ่เบิดบ่ได้เมือเด้ครับมื้อนี้
เบ้ย
น้องวุ้นก็บ่กิน
บ่
น้องวายก็บ่กิน
พ่อดำก็บ่กิน
กัดกิน
การกินหยัง
พ่อดำกินหลายกว่าซุมเราอีก
กินกระปุ่นหนึ่งอืมตามกินปะ
ยกขึ้นสูงสูง
เฮ้ย
คนจ่อยนี่กำลังเห็นกินตัวเดียว
นู่นเด้
สองตัว
บ่เห็น อืม
พ่อดำกำลังเบิดห้าตัวครับ
นู่นตัวที่สาม
ตัวแล้วพ่อดำ
บางเพชร
หือ
เพชร
เผ็ดปานนั้นติน้องกัน
คือว่าเผ็ด
อืม คือว่าเผ็ด
เอากินเลยเด้อ
อืม
ใหญ่มันหมดแล้วเด้อ
พี่น้องบางคนเพิ่นก็ไปเที่ยวครับ
เที่ยวไส
ช่วงวันหยุดยาว
แม่นจ้ะ
ทางพ่อดำบ่ได้ไปดอกครับ อยู่เรือนคือเก่า
อยู่เพื่อน
อืมปานคนจ่อยครับ
ถ้าไปเที่ยวสิไปเที่ยวไส
พังห้องเลย
หืมกรอบแฮงอืมขี้มูกแตกแล้วครับอืมยืมจานนะครับท่านละหูข้าวปุ้นเลยอืม <laughs> คำใหญ่ๆครับ มันคือเส้นยาวแท้เนาะว่าแต่ว่า
เพิ่นน่ะบอกนำไผ
รอกับพี่น้อง
ลาย
อืม
เพชรน่ะ
หือ เอาหนึ่งหรือสอง เอาน้ำหยัง
สอง
เผ็ดแรงบ่
ไอเออเอาสอง
อืมดีครับแต่สะออนหนวดปลาหมึกครับ
เป็นคนที่บ่มักกินน้ำอัดลมปานใด
แต่ยกเว้นน้องกัน
โดดน้ำโดดใช้ได้เลย
น้องกันกินจักโตแล้ว
หึ
อืม น้องกันกินจักโตแล้วพ่อดำ
ก็ยังให้กินปลาหมึกซ้ำ
อะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับอืม
หืมปลาหมึกสองกิโล
เด่นเด่นเราไปเจอทางนั้นเลย
เป็นไดคนจ่อยแซ่บเอาหลายๆ
ความแซ่บอะ
อืม
ไปกินคำไหนเด้อ
อืม นี่ไง
บ่มุมเลย
อืม พอดีครับ พอดีตำ
อิ่ม
อืม อิ่มว่าซั่น
อิ่ม
อืม ไผสิบ่อิ่ม สวบสวบสวบ
ด้วยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
หยุดยาวแม่นหยุดห้ามื้อพู้นบ่
สี่ อย่าดิ Happy birthday to you มันเกิดไผวะ
Happy birthday Happy birthday
อืม
อืม แม่นๆๆๆ
หอวันเกิด
อืมครับ
มันเกิดไผล่ะ
ตัวสุตัวสวยเลย
ปามกินพี่เกียร์กันมึงนะ
<laughs> ตามคำขอน้องกันพ่อ
นี่เอาไปทำกินบ่ไงอ่ะกินอ่ะกินมึงเผ็ด
แต่ตัวเองยังบ่อยากให้หมู่กิน <laughs>
กินรส
เอามา
No speak English มันแปลว่าหยัง No แปลว่าไม่ Speak English คืออังกฤษ ไม่อังกฤษเหรอ
เอาเลย
อื้อหือ เส้นยาวยาวเลย
ให้ยาวเหยียดๆครับเบิ่ง โอ้ย ไผก็บ่กิน
นุ่มอิ่ม
พู้นน่ะ กินเพื่อพี่เพื่อน้องเราครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้กินดู๋อยู่ดอกเพิ่นว่า <laughs> ปลาหมึกแนวมันบ่อึด เพิ่นขายนำตลาด
เห็นโตมันตะปุดีเลยกิน
จองเลยบ่
หึ
จองเลยบ่
อืม
คือจองไว้เอออือฮึปลาหมึกตำทะเลมันแซ่บ
มัน
อยากกินหมึกสดเด้
อ
หมึกสดอยู่ไสื
ม
อยู่ไกลๆ
ไม่ถูกใจสิ่งนี้
มีบ่
อยากกินอึ่งซอส
นี่ เออเออ
อืม
อยากกินอึ่งสด
อืม
น่า
อยากกินกบก็สด
จั่งซี้ อืม ซอสไปเบิดแล้วบัดนี้
แนวลวกแล้วมานอกน้ำแข็งอีกเทื่อหนึ่งครับ มันก็เลยกรอบ
สิได้ อ๋อกำลังสิเว้า
แม่น เนาะ
สิได้กึดกึด
แซ่บๆครับฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้เฮาเป็นมื้อวันหยุดครับ
ใกล้จะกินพอก็กัน
กะทักทายพี่น้องเฮาคู่มือคู่เว้นครับ มื้อละคลิปครับพ่อดำเฮ็ดพี่น้องที่บางเทื่อมันบ่เด้งหากะค้นหาในเด้อพี่น้องเด้อฮักนก ชาแนล เพจจริงครับ ทางแฟนเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube กะฮักนก ชาแนล ครับ พี่น้องกะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอบบุญขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นำครับ เอามื้อนี้วันนี้ก็ฝากตอนพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ